สวัสดีจ้าเช้ามากะลุยกันแล้วเนาะจ้าเนาะ <laughs> เฮามา พิธีกรเพิ่นลางานมาก็ต้องเฮ็ดให้มันคุ้มกับเวลาลางานเนาะจ้าเนาะ <laughs> ก็มาเอาตั้งเสาขึ้นจ้าเพราะว่าเสียงแหบแล้วเด้อจ้า ปรับสภาพกับต่างจังหวัดเนาะจ้าเนาะนนเขียวชอุ่มดีจ้ะ งามบ่จ้านี่ ทุ่งนาเขียวๆ ก็มาปักเสาขึ้นเนาะจ้าเพราะว่าเดี๋ยวก็ ปักขึ้นเข้าๆก็จะเพราะว่า <coughs> น้ำบางหันเสามันหลวมเนาะจ้ะมันก็เอ็นเนาะจ้ะเนาะ ก็เฮาเฮ็ดไว้เข้าๆมันเป็นหลักเขตซื่อๆจ้ะเพราะว่าก็สิได้เฮ็ดใหม่อยู่ อันมื้อนี้ก็ถ้ารถดินจ้ะมื้ออื่นรถดินจังสิเข้าเพราะว่าเขา ติดภารกิจเจ้าอื่นอยู่นะจ้ะเนาะ หม่องนี้น้องก็สิถมขึ้นถึงบ่ได้ซ้ำที่ปลูกบ้านก็ นี่จ้ะหม่องที่ปลูกบ้านก็สูงอยู่แล้วนะจ้ะก็สิเอาขึ้นอีกจักหน่อยนึง ก็สิถมข้างหน้าพุ่นผู้ย่างผ่านมาพุ่นแหละจ้ะกว้างอยู่ ให้มันขึ้นซ้ำที่ปลูกบ้านนะจ้ะ หม่องที่ปลูกบ้านหม่องนี้มันเป็นดินก้นบ่อก็สิเอาดินฝนตกใส่กันแน่นละจ้ะก็สิเอาดิน ลูกรังลงห้อยๆอีกจ้ะนี่ ก็สิเอาหน้าดินลงจักหน่อยนึงก็สิเอาดินลูกรังใส่จ้ะ เพราะว่าปลูกบ้านเนาะก็สิยกอยู่ประมาณ3ขั้นบันไดเนาะจ้ะ70เซนนะ80เซน70เซนจ้ะ ส่วนน้ำในสระนี่ก็ ดีใจอยู่จ้ะน้ำก็ขัง คือสิบ่แห้งแล้วเนาะเพราะว่า ตอนขุดดินน่ะ มุมทางพูนน่ะมันมีตาน้ำอยู่เนาะจ้ะเนาะ สระน้องมันพอตาน้ำอยู่จ้ะมุมทั้ง มุมสุดๆทั้งหัวสุดท้ายพุ่นจ้ะมันมีตาน้ำอยู่ บักม่วงต้นนี้ก็รอดนะจ้ะ <laughs> รอดมองทั้งผีรอดอยู่จ้ะแต่ข้างหลังรอดเพราะว่าน้ำมันมองพุ่นน้ำบ่ถึงเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้นี่ก็ปลูกไว้ตอน <laughs> หน้าแล้งแล้วเนาะ งามบ่จ้านี่ต้นน่ะ น้องปลูกไว้ขอบสระพุ่นจ้ะแต่สงสัยน้ำพัดเพิ่นมาเพิ่นก็เลยมาปักหลักอยู่หม่องใต้เถียงหน่อยเนี่ย เถียงนามันก็พังแล้วเนาะหรือสิม้างลงเลยก็บ่ฮู้เนาะค่อยตั้งเอาใหม่จ้ะ บักม่วงต้นนี้สิถมขึ้นไปเลยบ่เนาะจ้ะเนาะ คือสิบ่ตาย ตายก็บ่เป็นหยัง เฮาค่อยหามาลงใหม่เนาะจ้ะเนาะ แต่ทางพุ้นก็สิขุดกล้วยขึ้นอยู่ดอกจ้ะ เสียดาย ไผ่ดำไผ่มงคลเพิ่นให้มาต้นหนึ่งนะจ้ะ เห็นแวบๆ น่ะก็สิขุดใส่กระถางไว้ก่อน เดี๋ยวสิไปไว้หน้าบ้านเนาะ เพิ่นว่าไผ่ดำไผ่มงคลเด้อ เพิ่นให้มา เห็นบุกเบิกใหม่ ลุงเซียน ลุงญาติพินิกรเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นขายต้นหนึ่งก็หลายตังค์อยู่ กอหนึ่งกอน้อยๆ เนาะ มื้อนี้ก็อาจสิวนๆ อยู่กับทุ่งนาเนาะ ก็โดนๆ ก็สลับกันไปเนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อเบิ่งแต่เฮ็ดกับข้าวหลายก็สิเบื่อเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย ปลาค่อใหญ่ดิ้น ช่องน้องนะจ๊ะนี่ก็ถ่ายทำทั่วไปเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เจาะจงเฮ็ดกับข้าวอย่างเดียวเนาะจ้ะ เฮาพ้อหยังเฮาก็ถ่ายอันนั้นล่ะจ้ะ มีสาระบ้างบ่มีสาระบ้างก็เบิ่งให้แหน่เด้อจ้ะ <laughs> ก็เฮ็ดยูทูบก็บ่ได้คาดหวังหยังเนาะจ้ะ ได้ก็นิดๆ หน่อยๆ ก็ดีใจแล้วจ้ะ เพราะว่าเฮาได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ เนาะ ได้รู้จักคนเฮาบ่ฮู้จักก็ฮู้จัก ได้เป็นหมู่เป็นพวกกันก็ม่วนไปจ้ะ บ่คิดหยังหลายจ้ะ <laughs> อันสิให้เฮาไปเฮ็ดช่องสาระเลย เฮาก็บ่ได้เก่งเนาะจ้ะ ช่องเพิ่นเฮ็ดมีสาระ มีเรื่องเล่าก็มีหลายช่องใหญ่ๆ อยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็เข้าไปฟังไปเบิ่งเพิ่นคือกัน แต่เฮาความรู้น้อยสิไปเฮ็ดคือเพิ่นก็บ่ได้ อันนี้ก็เฮ็ดคือแบบ เฮ็ดแล้วมีความสุขเนาะจ้ะเนาะ เว้าง่ายๆ ก็แล้วกัน ผู้เฒ่าเฮ็ดยูทูบน่ะเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คิดหยังหลาย <laughs> ก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งจ้ะ ได้เว้าได้คุยกับหมู่เนาะจ้ะเนาะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อสิเว้าคำนี้ เพราะว่าหันผู้ใดบ่มักกะ ที่ผ่านมามาเห็นน่ะบ่มักกะผ่านไปจ้ะเนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อคอมเมนต์บ่ค่อยดี มันก็เฮ็ดให้เฮาบั่นทอนจิตใจคือกันเนี่ย บ่ว่าช่องใดเนาะจ้ะ ที่เป็นช่องน้อยๆ เนาะ แต่อันเพิ่นหันเป็นคอมเมนต์ตำหนิติมาแหน่ เฮาก็จะไปแก้ไข ให้เป็นคอมเมนต์ที่เป็นแบบเฮ็ดให้บั่นทอนจิตใจน่ะ มันก็มีอยู่นะจ๊ะ เห็นบางช่องเพิ่นก็โดนอยู่เนาะ หันบ่มักก็ผ่านไปดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ ผ่านมาเห็นแล้วบ่มักก็ผ่านไป ไปเบิ่งช่องใหญ่ๆ เพิ่นมีสาระเนาะจ้ะเนาะ ช่องน้องนี่น้องว่าน้องเฮ็ดแล้วน้องมีความสุขน้องก็เฮ็ดจ้ะ รายได้เฮาก็อยากได้อยู่จ้าแต่หันเฮาช่องเฮาประมาณนี้มันได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะจ้าเนาะแค่นั้นก็ดีใจแล้วเนาะ <laughs> เบิ่งน้ำค้างยามมื้อเช้าจ้ะงามงามเลยเพิ่น ตะเว็นก็ส่องแล้ว อันนี้ก็แค่7บ่ได้7 โมงเช้าเด้อจ้าเด้อนี่โอ้ยตาลายนะ <laughs> นี่จ้ะ หม่องนี่มันเป็นทุ่งนาเนาะจ้ะผืนใหญ่หนึ่งนี่ล่ะ สมบัติแม่พินิกรเพิ่น <laughs> แบ่งให้ลูกผู้ละล็อกผู้ละล็อก ทั้งพุ่นเพิ่นกับ เรียบร้อยเนาะบ้านจัดสรรเพิ่นมีแต่หลังงามๆ เฮาก็เพิ่ง มาบุกเบิกก็สิเมื่อยแน่เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดจั่งใดน่ะ <laughs> มันถึงเวลาจ้ะ อันนี้ก็วันจันทร์เด้อจ้ะวันจันทร์ที่25เนาะ บ่ได้ซอยพินิกรเนี่ยเพิ่นตื่นมาได้กาแฟถ้วยหนึ่งกาแฟดีดบ่เพิ่น ถาแน่เพิ่นบ่ถาเพิ่นเฮ็ดของเพิ่นแล้วแล้ว <laughs> ดำ <laughs> หลังก็สวยสวยเสียดายเป็นตัวแม่เนาะ หลังอ่านอย่างดีเลยเพิ่น ทรงก็งามแต่เสียดายเป็นตัวแม่ หมาป่าเพิ่นเก็บมาเลี้ยงเนาะเอามาจากวัดเพิ่นมั้ง บ่ซอยยืนเฝ้าเอ้าอึบอึบอึบ <laughs> อึบอึบ <laughs> กาแฟดีดพ่อใหญ่ก่อน <laughs> ดำเนาะกาแฟดีดพ่อใหญ่ก่อน <laughs> จับบ่ซอยบ่ ต้องขุดลงอีกมั้งพี่มันโยกขึ้นบ่
ที่เดิมมัน
มันน่าจะได้ขุดลงนะพี่ดึงขึ้นไหม ดึงขึ้นได้ไหม
ที่เดิมของมัน
อยู่ตรงนั้นแหละ แต่เราเอาลงอีกหน่อยนึงไงพี่ ขุดไม่ได้ใช่ไหม
ผมเอา
เดี๋ยวน้องไปจับให้ แต่ก็เบรกไว้ก่อนเนาะจ้าเนาะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ นี่จ้า เหงื่อแตกเหงื่อแตนนี่มันเศร้าก็ว่าบ่ฮ้อนก็ฮ้อนเด้อจ้านะ พี่เอ็นปลายมันกลับมาเนี่ยปลายมันเบนออกไป ไอ้ทั้งพุ่นว่างน้ำท่วมมันสูงเนี่ยกล้วยมันก็เลยหลอดเนาะจ้าเนาะ ส่วนข้างกันน่ะน้องก็ว่าสิขุดต้นกล้วยเนาะจ้ะโอ้ยกำลังใหญ่นะ <laughs> เอามาไว้ข้างหลังเนาะจ้าเนาะน้ำหมูมันนะ ผักขี้เหล็กเป็นยอดผักขี้เหล็กแดงเนาะสิปล่อยให้เขาเอาดินถมไปเลยจ้ะเพราะว่า สิปลูกซื้อไปหามาใหม่ เฮาก็เบิ่งบ่เป็นเนาะ เพิ่นว่าเลือกเอาโลดนั่นผักขี้เหล็ก เฮาถามว่าผักขี้เหล็กขาวอยู่บ่ เออ เออ เพิ่นว่า เวลามาปลูกก็ยอดแดงจึ่งขึ่งอยู่ <laughs> พุ้น พี่ ยู้ปลายมันเข้ามาอีกหน่อยนึง เออ น่ะ ส่ำนั่นล่ะพอดีเลย มันเบนออกไป เดี๋ยวสิพาเบิ่งหม่องเขาขุดใส่รอบใส่ไส้ ใส่ไส้เด้อจ้ะ บ้านเฮาใส่ไส้เนาะ เพิ่นทั้งพี้เพิ่นเฮ็ดรอบเนาะ ใส่ไส้มันบ่ต้องมาขุดของเฮาใหญ่ปานนี้ดอก พุ้น เพิ่นว่าน้ำมันเซาะ เบิ่งซอยน้องแหน่ น้ำเซาะคือสิเป็นจั่งซี้ หม่องนี้มันก็ถมส่ำหมู่นี่หั่น น้ำเซาะมันก็สิอยู่ มันก็สิมีหญ้าเรื่อยๆ จั่งซี้เนาะจ้ะ น้ำอาจสิตาดลงสระเลยสิ ขุดคักๆ นี่แหละเนาะจ้ะเนาะนี่ ขุดแล้วก็ดินมันก็ไหลลงสระเนาะจ้ะ พุ้น บักม่วงน้องกะ หันต้นอื่นรอดก็คือสิได้ติดลูกนั่นน่ะ ก็ติดหน่วยอ่อนตอนสองหน่วยแล้ว พุ้น บักกะดันขุดมาก็รอดอยู่เนาะจ้ะเนาะ มีกล้วยหอม มีกล้วยหอมพันธุ์ มีกล้วยหอม มีกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยจ้ะ กำลังงาม เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาขี้งัวใส่ พุ้น ผักเม็กก็ออกยอดแดงแล้วจ้ะ หันถมก็สิถมขอบสระมันสูงนี่ล่ะจ้ะ ว่าซั่นคลิปนี้น้องก็จะไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ มันสิยาวไปเนาะ อาจสิได้ตัดออกอยู่เพราะว่ามันยาวหลาย นี่เบิ่งพิธีกรนี่สะท้อนแสงแดดใส่กันนี่ ขอบพระคุณหลายๆ FC ทั่วโลกและเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่มาติดตามรับชมคลิปให้เด้อจ้ะ มีหยังก็คอมเมนต์ไว้ ภาคนี้ ภายใน 1 อาทิตย์นี่ก็ขอเวลาอาจสิไปเบิ่งซ้าหรือเบิ่งย้อนให้ ผู้ใดไลฟ์สดก็สิไปย้อนเอาเด้อจ้ะ หันเข้าบ่ได้ พ้อกันคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้า ขออนุญาตอาทิตย์หนึ่งจ้า มาเฮ็ดธุระนี่แหละจ้า โคกหนองนานี่จ้า ให้มันแล้วๆ ไปซะหน้าแล้ง ปีหน้าก็พอมีเงินก็สิได้มาเฮ็ดแหน่จ้า สวัสดีค่ะ พี่กรณ์